อืม เอา
เอ็มเอาบัญชีนี่เป็นบ่
โอเค ได้เสียงแล้ว
เอ็มอยู่เอ็มอยู่แต่ว่าบัญชีนี่41เป็นบ่ เห็นว่าเงินเขา1,500นี่มาไล่เอ็มบ่
ไม่จะบ่อย
เออมาไล่เอ็มเจ็ดหาเด้อ นี่กระลำบำบำ
เขาบอกมันตีแยกครับ
เอาเต้นมา
นี่กระลำบำบำ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ ครับเป็น LR เนาะ
ไม่ แต่ก็ โง่ลงแน่น่ะไม่ต้องโง่ ว่าครับว่ามันทำผู้เฒ่าหรอก
มันบ่อยู่มันบ่
ว่ามันทำมาจากออกจาก
มันคือบ่อยู่วะ
บอก ก็อยู่ร้านยา
รับงานอย่างเดียวดิวงาน
อินเทอร์เน็ตก็มี
ผู้บริหาร
บริการเขา
อุ้ยตายลืมเอาไม้มา เอาใส่ไม้เพิ่นก็ได้
มันลอยได้ครับ
ต่อไม่ได้กระผมก่อน
ลอยได้
เดี๋ยวมันก็หายลอย สักครู่แล้วก็หายลอย
พ่อแม่เอ๋ย คุณตาเฮาสา
เอาตายแล้ว
มอด มอดสกินมาใส่แล้ว
อุ้ยเหรอ
เฮ้ย โปรโมทรถแห่พอดี
เอาสีอะไร
สีอะไรกันเลย
ยาวสีเขียวเพราะว่าสีเขียวมันกิน
เออสี
สีน้ำเงิน หมดก่อนกูเอาที่ปีก่อน
คนละลาย
เนาะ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 
โปรโมทเสือพอดี
เนาะ อ่า
เออกูลืมเอาเสือเขียวให้มึงก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยว
ใส่เบิร์ด
หมองได้บ่
คนขายขนมอุบลใส่ ให้คนขายขนมอุบลไทยยันเศร้าวัดบาท ใส่เบิร์ด อู้ FC อาจารย์ชโนคุยเสีย
เรื่องคำบากเรื่องมัน
โอ้โห
ทีมงานทำมาเลยเนาะ คือบอกว่า
อย่าได้คอยวงแตกเลยเขาอยู่วงไหนแตกวงนั้น
ที่เน็ตไปแล้วบ้านนี้ที่เน็ต
รับขนมสาว
เดี๋ยวเอ้ย
เอา
ไอ้เนี่ยมาขาเสือเลย
นะครับ
ไอ้เนี่ยมาขาเสือเลย
มาเตอร์มาเตอร์โทษนะ
ไอเก้ครับ
พร้อมเลยเด้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อุ้ยลืมบ่เหล่าแล้วนะ
หมออาสแตกนะ
นี่อยู่แบนมัน
หมออาสแตก
นี่อยู่รถกับกู อยู่รถกับกูซื้อมาให้
เออเอาไปกินของสอบก็ได้จอดรถไปได้เลย
บ้านกู
เออเดี๋ยวกูไปเอา
แต่มึงต้องแวะไปส่งกูอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเอามา
ไม่ไปเอาเราคนหนึ่ง
เบียร์ซื้อมาเยอะ
ตายเก็บไว้ครับ
ตัวนี้เอาไว้พ่อบอกเบียร์ซื้อมาอยู่
เห็นใบไปไหนเอากระเป๋าเก็บไว้อยู่
ได้มา
บอดแก้วน้ำส้มด้วย
อาจารย์มีเห็นเห็นแล้วมีแบกสาวนะ
เล่นคีย์บอร์ดดีหลายเขาเลย ก็เลยไปปอแซก เขาก็เลยไล่มาปอต้องเป็น อาทิตย์หน้ายันบ่ได้มาอยู่ ยันเขาไล่ออกบ่ให้เฮ็ดหยังเลยเล่นเก่งหลายจะบ่ต้องมาหรอก
เห็นเป็นตัวอย่าง
เออเป็นตัวอย่าง นี่ จันเกะแล้วพาเฮ็ด
โอออก
ก็เลยถาม
เย็นมันแบ่งข้าวเหลือว่าใคร
เอา
บอยซีรีส์ใส่มัน
เอาดีๆนะเออ บอยมาเดี๋ยวเขาหนาบอย ก็เลยสิมาถามขาไม่คือเฮ็ดดีเลย
เดี๋ยว
ว่ามันคุยกับพ้องหมดเนาะ หล่อลงลงลงแงวแงวลง
เราไปแลกร้านค้าขนาดนี้ก็ได้ด้วย
ทีมงานละ
นี่ครับ
ครับ ทีมงานเซนแอนห้องกันมาครับเอเซนโอเอเจน ถ่ายทำครับวันนี้
บ่มีเน็ตบ่อยู่บ่มี ว่าย ฮะ บ่มีเน็ต
รถฮะนะ
เนาะ
พออยู่ร้าน
จอดใส่ครับ เจ้าสิจอดใส่
ไม่นั่งมาเลยไม่นั่งมา
ไม่ย่านั่งเจ้าหน่อยไม่ย่านั่งมาเลย จอดแอบทักทางนี้ก็ได้ปะ
เออจอดทาง
พ่อใหญ่ออกแอบทักทางก็ได้พ่อใหญ่
นี่
เวลาออกสิออกง่ายนะ
นี่ถอยหลัง ถอยหลังเข้าไปนี่สีก็ได้
นี่ของไม่หรอก
บ่มีเรามีแต่พวกเขานี่แหละไม่มี
เพราะว่ามันไม่นั่งมีเท้ามาก
แล้วเขาก็ปิดประตูได้จังหน่อยนี่ ใช่แล้วเนี่ย
โคตรหาเนี่ย
เสียวอยู่
ล้างรถเขาคุยกันล้างรถตัวนี้ คุยกันล้างไม้เขาคุยกันล้างไม้
ตีบ้งนะครับตีบ้งมันจะพันหนาวเลย
คิดบอก จอดปิดไปดิ น่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วตัว โยกอีกหน่อยนึง น่ะ เดี๋ยว นี่ซ้ำนี่ก็ได้แล้ว ซ้ำนี่ก็ออกได้แล้ว น่ะ โอเคสุด
ไม่แก่บ่
ไม่แก่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวตีเขาดอก
โอ้เดี๋ยว
กระบอก
ใหญ่ครับ
ไปถอนก่อนนะไปถอนก่อน อย่าบอกอย่าปากอย่าปาก ว่าบ่คนงามว่าอู้มีแต่ผู้งามบาด
แมนแมนแมน
เอาลงเลย
เกิดแต่พ่อเมือง
ขอบคุณครับ
เทวาโซ่สามโทเว้ย
มาล่ำเกินวิธีไส้ครับพี่นายพบกันบ้านโนนย่างเด้อเกินวิธีไส้
ครับผม
นานเลย
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มีแต่ผู้หล่อๆมีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้สวย
สวัสดีค่ะ
อันหนาไปพี่ตะมูรอเรามา
ๆนี่
โดยเฉพาะผู้เสือเขียวนั่นนะคะ
โอ้งามอยู่คนงามอยู่คนงามอยู่
งามอยู่แปลว่า
งามอยู่จ้าเลิศ
สีแก้มฉ่ำโม
มันใดเนาะมันก็เลย
พอล้มข่อยนี่มันคือคอยใช่น้อง
ได้อยู่ครับได้อยู่
นะทีมงานเอเจนต์เซนแนลครับ มาถ่าย วันนี้มาเรามาเช็ค โอ้ขอบคุณอาจารย์พันธ์ครับนะที่มาครับวันนี้ครับเอาท่านพันธ์นะครับนอกขอบคุณครับ วันนี้ใช่มามีตัวได้ครับให้เลือกครับ3มิกครับ <laughs> มิกนี่เหรอ <laughs> วันนี้ขอบคุณอาจารย์ลุงมโยนะครับที่มา check sound เช็คเสียง
เฮ็ดตัวนี้เนี่ยคันดังบ่ดีก็ย้ายไปเฮ็ดตัวนั้นครับ
เฮ็ดตัวนี้ป่ะครับ
แน่ครับเฮ็ดไปเรื่อย
ไปนี่ก็สุดอยู่คนในบ้านนี้เนาะ
ๆแน่ครับ
ว่าถ้าลุงมโยเฮ็ดบ่ได้นี่จักสิไผเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ
เออคือแล้วตัวนี้
น่ะเห็นบ่หยองน้ำขึ้นรถได้ ขอบคุณ <laughs> เมืองบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ทีมงานเฮาก็มาครบแล้วครับ
ไอ้คะ
ยังล่ะ
ลูกค้าซอยเนี่ยเฮ็ดจังได
เฮ็ดหยัง
พิมพ์ไทยบ่มี
พิมพ์ไทย
แม่นหรือสิเอาหกหลอดถอดออกมาให้เราอยู่หลังรถจังซี่บ่ เรียบร้อยเด้ท่านฝนมานี่บ่ได้ถ่ายต่อเลย ก็สิมีทางแก่แนวใด
ทางแก่แนวไหนบ่ติ
เอารถหกล้อมาให้เราอยู่ข้างในรถหกล้อเลยบ่
มันมีคันว่างบ่แล้วมันเต็มเลย
อาจารย์ รถตู้ได้บ่ เอาใส่ดากรถตู้ได้บ่เครื่องแนวไฟสวิต
ไฟมาเปิดได้หรือเปล่า
เออมันจะสิคนเครื่องบ่เปียกแต่คนเปียกบ่เป็นหยัง
เพราะว่าพวกเอาบ่ออกแถวนึงมันกว้างอยู่
กันไว้ก่อน
คือบ่
เอามาจอดถอยเปิดฝามันใส่ซื้อก็ได้ เปิดฝามันใส่แล้วก็ถอยเขามาบังซื้อก็ได้
ตอนนี้ว่าฝนตกเป็นบ่
จอดไปเลยก็ได้ครับ
เฮ็ดไว้ก่อนเลยแหละมันดี
เจ้าขึ้นไปนั่งเทิงเลย
บ่ซ้ายเดี๋ยวซ้ายนี่มันขยับไปอยู่
จอดถอยมาชิดนี่ก็ได้